โยเซฟชาวอาริมาเธีย พระวรสารทุกฉบับกล่าวถึงชื่อโยเซฟชาวอาริมาเธียในช่วงเวลาที่พระเยซูเจ้าทรงสิ้นพระชนม์นั้น โยเซฟทำอะไรในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของ พระเยซูเจ้านะครับ และต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวของเขาครับ ในกรุงเยรูซาเล็ม โยเซฟชาวอาริมาเธียเป็นนักพูดที่มีชื่อเสียง เขาเป็นสมาชิกสภาซันเฮดรินซึ่งเป็นสภาสูงสุดของชาวยิว ในเรื่องส่วนตัวของเขานั้นโยเซฟกำลังวุ่นอยู่กับการทำงานที่สำคัญอย่างหนึ่งซึ่งเขาทุ่มเททั้งเวลาและเงินทองมากมาย สถานที่แห่งนี้อยู่นอกกำแพงกรุงเยรูซาเล็ม นั่นคือเขาเตรียมหลุมฝังศพไว้สำหรับตัวเขาเองเขาตัดหินก้อนใหญ่เป็นงานที่ใช้เวลา ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญทำงานนี้ต้องสกัดหินก้อนใหญ่เพื่อใช้สำหรับเคลื่อนมาปิดทางเข้าหลุมฝังศพครับ โยเซฟสนใจในสิ่งอื่นอีก คือเยซูชาวนาซาเรต นักเทศน์จากแคว้นกาลิลี หลายคนบอกว่าพระองค์ทรงเป็นประกาศกบางคนบอกว่าพระองค์ทรงเป็นพระเมสสิยาโยเซฟเชื่อเช่นนั้นเขาปรารถนาจะเป็นศิษย์ของพระองค์แต่เขาต้องระวังเพราะผู้นำทางศาสนาวิจารณ์พระเยซูเจ้าอย่างมาก โยเซฟกลัวว่าถ้าสาธารณชนรู้ว่าจุดยืนของเขาคือการเป็นศิษย์ของพระองค์แล้ว เมื่อนั้นเขาจะถูกปล่อยเกาะ เขาควรรอดูก่อนว่าอะไรจะเกิดขึ้น เหตุการณ์เลวร้ายลงเร็วกว่าที่เขาคาดเอาไว้พระเยซูเจ้าถูกจับกุมและถูกกล่าวหาว่าหมิ่นประมาทพระเจ้าแม้การพิจารณาคดีคืนนี้เป็นการผิดกฎหมายแต่ก็มีการเรียกประชุมอยู่ดีถ้าพระเยซูเจ้าถูกจับกุมในข้อหาที่ทรงอ้างว่าเป็นพระเมสสิยาก็จะถูกประหารชีวิตมหาสมณะคยาฟาสสั่งให้พระเยซูเจ้าสาบาน
บอกเรามาว่า ท่านเป็นพระเมสสิยาหรือ
เราเป็น
เขาพูดดูหมิ่นพระเจ้าเขาดูหมิ่นพระเจ้า
สายเกินไปสำหรับโยเซฟเขาช่วยอะไรไม่ได้ รุ่งเช้าพระเยซูเจ้าถูกนำไปมอบให้ปอนติอัสปิลาตผู้ว่าราชการโรม ด้วยข้อหาว่าพระเยซูเจ้าอ้างว่าพระองค์ทรงเป็นพระผู้ไถ่กู้ สมณะเห็นว่าพระองค์กล่าวหมิ่นประมาทพระเจ้ารัฐบาลของโรมควรยกฟ้องคดีนี้เพราะไม่มีอะไรมากไปกว่าเรื่องทางศาสนาหรือเขาเห็นว่าเป็นคดีทางการเมือง โรมมีอำนาจในการประหารชีวิตซึ่งพวกเขาไม่เคยรอที่จะไม่ใช่อำนาจนี้ถ้าผู้ว่าราชการเห็นว่าพระเยซูเจ้าผิดจริง ก็จะถูกตัดสินลงโทษประหารชีวิตด้วยการถูกตรึงบนไม้กางเขน หัวหน้าสมณะยุแย่ประชาชนให้ประหารชีวิตพระองค์ ขู่ให้ปิลาต ตัดสินประหารชีวิตพระเยซูเจ้า การตายบนไม้กางเขนเป็นสิ่งที่น่าละอายและน่ารังเกียจ พระมารดากับศิษย์ของพระเยซูเจ้ายืนอยู่แทบเชิงกางเขน ผู้สมณะก็อยู่ที่นั่นด้วย พวกเขาพูดหลอกล่อให้ทหารโรมันประหารชีวิตพระองค์ และถือโอกาสพูดเยาะเย้ยพระองค์ที่พระองค์พูดอ้างว่าทรงเป็นพระเมสสิยา โยเซฟชาวอาริมาเธียรู้ว่าการที่พระเยซูเจ้าถูกตรึงบนไม้กางเขนนั้นไม่สามารถอัญเชิญพระศพไปฝังอย่างพระคูหาของครอบครัว สิ่งเดียวที่ทำได้เขาจะต้องไปพบผู้ว่าราชการโรมันเป็นส่วนตัวเพื่อขอพระศพ ปัญหามีอยู่ว่า ถ้าปิลาตเชื่อจริงๆว่าพระเยซูเจ้าทำผิดในข้อหาหนัก เขาคงไม่อนุญาตไม่ว่ากรณีใดๆ แต่วันนี้และในขณะนี้ก็ไม่ใช่เวลาเหมาะที่จะขออนุญาต เพราะปกติทหารโรมันเริ่มทำงานตอนรุ่งสางและเลิกทำงานตอนเที่ยง ตอนบ่ายพวกเขาจะพักผ่อนในห้องอาบน้ำก่อนอาหารค่ำโยเซฟคงไม่ได้รับการต้อนรับแน่ๆ เมื่อเขาเข้าไปขอนำพระศพของพระเยซูเจ้าไปฝัง ปิลาตรู้สึกประหลาดใจว่าพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์แล้วและผิดวิสัยที่คนอย่างโยเซฟซึ่งเป็นสมาชิกสภาสูงของชาวยิวจะมาสนใจใยดีกับการสิ้นพระชนม์ของนักโทษ ปิลาตรู้ดีว่าสมาชิกสภาซานเฮดรินด่าแช่งพระเยซูเจ้าเนื่องจากนายร้อยโรมันยืนยันว่าพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์แล้วปิลาตจึงอนุญาตให้โยเซฟนำพระศพของพระองค์ไปได้ หลุมฝังศพของโยเซฟยังไม่มีใครใช้ จึงไม่มีศพของสมาชิกในครอบครัวของเขาและเขาไม่ได้ทำผิดประเพณีบรรจุศพของชาวยิว ที่จะบรรจุพระศพของพระเยซูเจ้าที่ต้องกระทำในวันเดียวกันนั้น นิโคเดมัสเป็นสมาชิกของสภาสูงและเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าด้วยเขานำเครื่องหอมมาชโลมพระศพตามประเพณีชาวยิว ใช้ผ้าพันพระศพ และบรรจุพระศพในพระคูหาที่เขาเตรียมไว้สำหรับตัวเขาเอง ไม่มีอะไรต้องทำอีกแล้ว ทุกสิ่งจบสิ้นแล้ว โยเซฟชาวอาริมาเธีย เป็นศิษย์อย่างลับๆคนหนึ่งของพระเยซูเจ้าเพราะกลัวเพื่อนๆชาวยิว แต่ในยามคับขันเขาเปิดเผยตัวเองโดยไม่กลัวจะเกิดอะไรกับชีวิตของเขานะครับ และหลุมฝังศพที่เขาได้เตรียม สำหรับฝังตัวของเขาเองนั้นก็กลายเป็นสถานที่ที่อำนาจแห่งความตายถูกทำลายพระเยซูเจ้าทรงกลับคืนพระชนชีพและเสด็จมาพบบรรดาศิษย์ ของพระองค์ครับ พระคัมภีร์นั้นไม่ได้บอกว่าโยเซฟชาวอาริมาเธียทำอะไรหลังจากที่พระเยซูเจ้าทรงกลับคืนพระชนชีพเขาคงต้องรีบไปดูที่หลุมฝังศพซึ่งจะเป็นที่บรรจุศพของเขาต่อไป ก็น่าคิดต่อไปด้วยว่า อะไรจะเกิดขึ้น เขาจะรู้สึกอย่างไรแต่สิ่งที่เราคิดและรู้สึกได้ก็คือพระเยซูเจ้าทรงพระชนอยู่ทุกวันนี้ เราจึงมั่นใจได้ว่า ความตายไม่ใช่ จุดจบสำหรับเรา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมบุคคลผู้พบปะกับพระเยซูเจ้าในชุดนี้ และหวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับชมชุดต่อไป